วันนี้เรามีคำถามมาถามเหล่าแฟชั่นนิสต้าและก็เพื่อนๆทุกคนว่าถ้าให้เลือก คุณจะเลือกสีผมบลอนด์หรือน้ำตาล งั้น อี พี ของเราอาจจะช่วยคุณตัดสินใจง่ายขึ้นก็ได้ ไปชมกันเลย อืม สวัสดีสเตซี่คนสวย นี่เธอกำลังเล่น The Sims สี่ อยู่เหรอจ๊ะ โอ้นี่ตัวละครของเธอเหรอ แม่กำลังออกเดทจะด้วยสิ แต่ว่าดูเหมือนจะขาดอะไรไปนะ งั้นมาเปลี่ยนสไตล์ของ The Sims ของเธอกันดีกว่าเนอะ ผมสีแดง ว้าว ดูดีอ่ะ งั้น save เลย และวินาทีนั้น The Sims ของสเตซี่ก็เปลี่ยนสไตล์ <gasps> ต่อหน้าคู่เดทด้วย เออ เออ กลับมาที่กระดาษภาพ เออ ทีนี้ฉันจะทำอะไรต่อดีนะวาว โอ้ไม่ The Sims ของเธอกำลังเจอวิกฤตแล้ว สเตซี่ยังไม่พออีกเหรอ <gasps> Rainbow แหมสดใสเชียวนะ ทุกคนในร้านกาแฟ The Sims เขาก็งงกันหมดแล้วเฮ้ยเธอคงสนุกมากเลยนะสเตซี่ แล้วก็เปลี่ยนครั้งสุดท้าย <gasps> แปลงเพศ นี่แก จุยสำลักน้ำเกือบตายโถซิมตัวนี้น่าสงสารจังเลย ก็ได้ก็ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ได้เฮ้ยฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้วล่ะนะโอ้ฉันกลับไปเหมือนเหมือนเดิมแล้ว <laughs> เป็นอะไรที่สยดสยองจริงๆอ่ะ เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลย เอ้าไม่เล่น The Sims แล้วเหรอโธ่ไปโทรศัพท์แทนเนี่ยนะ ไงวาวเอ้าเอ้าเธอหายไปไหนเนี่ยนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรนะฮะอัญมณีสีเขียววันนี้มันเป็นวันที่แปลกชะมัดเลยอะ ให้ตายสิเจ้ารถบ้าเอ้ย <gasps> ปี๊บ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 บาร์บี้จี๊ปมาแล้ว รถเธอสวยสุดๆเลย <gasps> ฮะฉันรอดตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยในขณะที่สเตซี่กำลังเซลฟี่ขณะขับรถอยู่นั้น นั่นคนขอความช่วยเหลือครับโอเคโอเคเธอน่ะขึ้นมาสิ โอ้แม่เจ้ารถรถสีชมพูนี่เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลย <laughs> โอ้ขอจับหน่อยได้ไหมเก็บนิ้วสกปรกของเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ sorry งั้นไปกันเถอะ
Okay.
โอ้อ้าวแบตเตอรี่หมด ไม่ และแล้วทุกคนก็ ยิ่งหนาวจังเลย แบบนี้ใส่กางเกงขายาวมาก็ดี เดี๋ยวนะดูนั่น ปี๊บปี๊บว้าวมีคนมาช่วยแล้วนี่มันรถคุณพ่อชัดๆเลยแต่ก็นะเป็นทางเลือกเดียวของเราขึ้นมาเลย รถโบราณคันนี้ถ้ามีคนนั่งมากกว่าหนึ่งคนจะวิ่งได้เร็วสุดประมาณห้าไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้น รถช้า แต่ว่าอยู่นี่ก็คงไม่ดีเอาเหอะนั่งไปช้าๆก็ดีกว่ายืนหนาวตายเลยนะโธ่พี่กาดน่าสงสารจังเลยอะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะคุณรถเต่า <laughs> เออเซลฟี่เหรอ ได้เวลานอนแล้วเรา โห ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง
Oh my god!
ฮัลโหล โอ้ตายแล้วนั่นมันตัวอะไรอะ เออโอเคแล้วเหรอ ขอบใจ เออเอาให้มันอีกสิเธอให้ขนมแค่นี้ก็ดีกว่าเจอกับสัตว์ประหลาดนะเอาหมดแล้วเหรอแล้วทีนี้จะเอาอะไรแทนล่ะเนี่ย โอเคเตรียมตัวให้พร้อมนะ เออคือสัตว์ประหลาดอิ่มแล้วหรือยังอะเฮ้ยโอเคฉันคงนอนได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยบลอนดี้แบ บาวารี่เหรอ เธอคงไม่คิดว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดจริงๆใช่ไหม <laughs> หีไอ้วาวผมน้ำตาลเธอนี่จริงๆเลย ฝันดีนะจ๊ะ <laughs> ปาร์ตี้ริมสระ <gasps> เฉพาะสาวผมบลอนด์เหรอโอ้ดูพี่กาดของเราสินี่ค่ะ Morning จ้าสาวๆเข้ามาใกล้ๆสิสีผมบลอนด์โอเคเข้าไปได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ว้าวว้าวว้าวเธอเข้าไปไม่ได้นะบราวนี่ ไม่อนุญาตให้สีผมน้ำตาลเข้าไปนะจ๊ะออกไปเลยปะฮะ คิดออกแล้ว โอ้โหดูเธอสินี่เธอเปลี่ยนสีผมตั้งแต่เมื่อไหร่แหมดูผมบลอนด์แล้วก็ดูเข้ากับเธอเหมือนกันนะเนี่ยสวยจริงๆเข้าไปได้ เฮ้ยสาวๆฉันมาแล้วฮะเธอเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เออเรื่องมันยาวอะ เอ้ยลืมนี่ได้ยังไงเค้กมาแล้วจ้า ว้าวว้าว ไม่ไม่ นั่นผมเธอเป็นสีน้ำตาลนี่เธอหลอกฉันไม่ได้หรอก <laughs> ไม่เป็นไรนะเราไปปาร์ตี้ผมน้ำตาลกันก็ได้ อือวันนี้มีประกวดสาวผมเข้มมีรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านดอลลาร์ผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเราทรีซี่ ว้าวเธอสวยจังโหเงินรางวัลนั่น หนึ่งล้านดอลลาร์ ฉันอยากได้อะ ไว้เจอกันนะคะทุกคน เธอได้สิบคะแนนจากกรรมการสวยมาก เออเออฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วจงล้มเดี๋ยวนี้โอ้เทรซี่โธ่เธอเกือบชนะแล้วแท้ๆเชียว และตอนนี้คะแนนของเธอก็ได้สามปรับปรุงการเดินใหม่ให้ดีก็แล้วกันนะครับเออคนต่อไปมาเลย Oh my gosh ว้าวชุดสีทองนั่น Kiss kiss โอ้เชอรี่ส่ง kiss คืนให้ด้วยอ่ะ แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะเนี่ย รู้แล้วจงหลด <gasps> ให้ตายสิวาวารี่เฮ้ยตาฉัน
Oh my god.
นี่มันอะไรกันเนี่ย save ตัวเองไม่ดี เอาไปเลยหนึ่งคะแนน คนต่อไปโธ่วาวไม่นะ มาคิดเร็วสิ โอ้โหคุณพระ นี่มันประกวดอะไรกันล่ะเนี่ย จะตัดสินใจยังไงดีคะเนี่ย อะไรเนี่ย ได้สิบเต็มเลยเหรอคะเนี่ย โอ้ฉันฉันชนะ ว้าว เงินรางวัลเป็นของเธอแล้วนะจ๊ะ ยินดีด้วยนะจ๊ะมากกี้จ๋า โธ่เธอดูเออสวยจริงๆฉันว่านายเนี่ยแต่งหญิงก็ดูน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย สวัสดีจ้ะนักเรียน วันนี้เราจะมีสอบเคมีกันนะ ตาฉันจะปิดอยู่แล้ว นั่นเธอทำอะไรนะบลอนดี้ อะไรจะง่วงเหงาหาวนอนขนาดนั้นน่ะ เออว้าว นี่เธอทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ และในที่สุดสเตซี่ของเราก็เข้าสู่ห้วงนิทรา เราเรากำลังนอนอยู่
Wow.
ครูที่กำลังสอนวิชาเคมีก็คือ <gasps> วิลลี่วองกา และวันนี้ดูเหมือนจะมีข้อสอบ ขนม ว้าว ฝันที่เป็นจริงของจริงนะบลอนดี้ สเตซี่ เธอเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดของครูเลย เธอพร้อมที่จะเรียนรู้เสมอ
Wow.
แล้วครูก็รักเธอ และนี่เป็นรางวัลสำหรับคนตั้งใจนอน เธอน่ารักจังเลย อืม Amazing สุดๆ อยากกินไหม อยากเธอชอบมากเลย Good morning Barbie เอ้านั่นพี่ยามมาปลุกแล้ว knock knock ว้า <laughs> นี่แม่หนูยังไม่กลับบ้านอีกเหรอเนี่ย นี่มันสามทุ่มแล้วนะหนูโอ้ย สวัสดีจ้าสเตซี่นั่นเธอกำลังชั่งน้ำหนักอยู่เหรอ ว้าว แกล้งเพื่อนอีกแล้วเหรอ <gasps> ไม่ทำไมฉันถึงหนักขนาดนี้ทำไงดีฮะน้ำหนักไม่
Holy moly.
โหยวาวารี โอ้สเตซี่เข้าฟิตเนสทันทีเลยเหรอเนี่ย ดูเธอสิเคี้ยวทุกอย่างที่ดีต่อสุขภาพเลยอะ โถสเตซี่เธอก็รู้ว่าเธอสวยอยู่แล้ว โอ้ว้าว มาป่วนเพื่อนอีกแล้วนะสเตซี่เออนั่นไม่ใช่ผักนะ ไม่ <laughs> ว้าว อย่าแกล้งเพื่อนสิ เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ทีนี้ก็สกิตเติล <laughs> อ้าปากรอเลยนะสเตซี่ และนี่ดีนี่แม่สาวแพ็กแมนงุ่มงุ่มงุ่ม อู้ชมพูไปหมดน่ารักจังเธอคือตุ๊กตาบาร์บี้ตัวจริงเสียงจริงอะ นั่งลงก่อนสิโอ้เธอไปที่ทั้งหมดนี่เลยเหรอสเตซี่ เออใช่ ก็แบบนี้ไง ว้าวมีผู้ติดตามใน อินสตาแกรม ตั้งหนึ่งล้านคนเออเคนโทรมา <laughs> อีอิจฉาอ๋อคิดออกแล้ว โอ้เพียงชีวิตที่มีชื่อเสียงของเธอตอนนี้กลายมาเป็นของฉันแล้วจ้าแม่แม่สาวผมเข้มวันนี้เธอเอาแรงเชียวนะ <laughs> อินสตาแกรมด้วยรู้สึกดีจังเออเดี๋ยวนี้สิเคนโทรมา <laughs> ไงจะที่รักเออใช่ เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นกันแล้วกันนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องสุด crazy ของเราไว้เจอกันใหม่นะทุกคน <laughs>